ตำรวจปิดถนนหมดสองด้าน
เนี่ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกพี่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใบอนุญาตเลยลูกพี่ รถบรรทุกต้องวิ่งบรรทุกของบรรทุกอะไรต้องวิ่งตามรถแบบปิกอัพไหมปิกอัพบรรทุกต้องเข้าช่องนู้นนะ
นี่
เนี่ยเห็นไหมรถตู้รถปิกอัพบรรทุกเห็นไหมต้องวิ่งเข้าช่องนู้นช่องซ้ายสุดนะ
นี่ลังเป่ามีของ300โลเองพี่
ใบอนุญาตเลยนะ
ไม่ได้ทุกอาชีพเนี่ย ทุกกลับไปใช้เอง
ออกใบสั่งไว้นะลูกพี่นะ
บ้า
เอาไปสั่งแล้วจะวิ่งไปปรับเลยไปปรับเลยนะเอาข้อหาไอ้ไม่มีสำเนาพอปรับเบาๆพอ ถ้าข้อหาไม่ชิดขอบทางนี่มันปรับ400นะ
มันผิดอะไรพี่เนี่ย
ไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ผมไม่ได้ทุกอาชีพพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโพสต์ YouTube ดูว่าผมผิดไหม
นี่มันรถส่วนตัว
ผมวิ่งเลนนี้พอคุยกันอยู่มันก็อัดเสียงอยู่เดี๋ยวผมไปโพสต์ YouTube ดูว่าผมผิดไหม
เอาอะไรมาเอาอะไรมา
ล้างเอาไปใส่ปลาหมึกแห้งที่แพเองลูก
กล่องเปล่า ไม่เป็นไรพี่เขียนใบสั่งเดี๋ยวผมไปโพสต์ YouTube ถามคนที่รู้ดูไม่เป็นไรครับ
เอาไปสั่งมาใช่ไหม
เอาผมเอาเดี๋ยวผมโพสต์
ได้
เดี๋ยวผมจะโพสต์ถามหลายๆคนเพราะพี่ก็นั่น <coughs> จะได้ถามดูว่าผมผิดอะไร <coughs> ไม่เป็นไรเพราะพรรคพวกจริงๆก็เป็นตำรวจหมดแหละแต่ว่าก็อยากให้ออกใบสั่งมา
ไม่ชิดขอบทางรถบรรทุกไม่ชิดขอบทาง